สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาอวย อวยของนะครับ ไม่ใช่อวยของอวยอวยอาชีพ Sura นะครับ Sura ที่ผมจะเล่นจะเป็นสาย Rampage Blast คู่กับ Lion's Howl ไปจนถึงเอ่อ Explosion Buster หรือ Third Flame Bomb นะครับสำหรับ Inquisitor ในช่วงแรกๆนะครับในการเก็บเลเวลเนี่ย เก็บเลเวลเนี่ยมันมีหลาย condition ที่เรา เร่งเลเวลถ้าเรา จะเก็บเลเวลโดยใช้ของอีเวนต์ในการเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับให้ได้เยอะๆ เราอาจจะต้องไปเล่น Lion's Howl นะครับถ้าเป็นผมผมจะเล่น Lion's Howl นะช่วงเพราะมันมี costume กับ ส่วนไอตัว ประดับนะครับที่ค่อนข้าง fix ในได้ในในการจัดหาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี มา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมอาจจะ fix ตัวนี้ทีนี้ damage มันอาจจะไม่พอแล้วก็เป็นในการเล่น Rampage Blast มันจะเล่นไม่ค่อยได้แต่ถ้าเป็นของสามัญทั่วไปที่เราจะเล่น Rampage Blast จริงคือเนี่ยครับ แอม หนับ แล้วก็ Shadow อาชีพนะครับส่วนมือ Sura นะครับส่วนอีกอันที่จะทำให้ cooldown มาลดร้อยเลยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือ Shadow Skill นะครับผม skill Rampage Blast นะครับมันจะเป็น Shadow สำหรับมันจะลด cooldown อีก ศูนย์จุดห้า นะครับระบวกเก้าดังนั้น cooldown ของ skill Rampage Blast มันจะหายไปทันทีแต่ แพงครับเพราะว่าผมก็หามาสักพักแล้วมันไม่มี <laughs> ดังนั้นสิ่งที่ผมทำได้ก็คือขึ้นเท่าที่มีครับอ่ะทีนี้ ถ้าของครบสามชิ้นนะ cooldown Rampage Blast มันจะอยู่เนี่ย จะอยู่แค่ ศูนย์จุดห้า นะครับมันทำให้เล่นได้ละ ไม่รีบไม่รีบไม่ร้อนก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆ แต่ถ้ากรณีที่อย่างที่ผมบอกครับถ้าเราจะเล่น ถ้าเราจะเล่นแบบ ติดเงื่อนไขเก็บของ อี เอ็กซ์ พี นะครับ สิ่งที่มันจะขัดเลยก็คือเราจะใส่แฟ้มไม่ได้ ดังนั้นเราจะเปลี่ยนมาใส่ ตัว ของกิจกรรมนะครับ หนึ่ง ก็ในส่วนของคอสตูม อ่าทีนี้ ตีสักทีเพื่อน เออ เออ เนี่ย Lion's Howl เนี่ย มันมันดีไหมมันดีครับดีมากๆเพราะว่า คุณใส่ของชิ้นเดียว cooldown คุณลดหมดเลยแต่ข้อเสียของมันคือมันไม่แรง ดังนั้นคุณจำเป็นจะต้องไปดันของชิ้นอื่นให้มัน damage สุดมากเช่นอย่างผมผมใส่อาบิดอสเพราะว่าไม่จำเป็นต้องใส่ Rampage Blast อ่าลด cooldown Rampage Blast ผมใส่อ่าผมจะเพิ่มนับอ่า muff จาก muff อาชีพ อ่าอาจจะไปเพิ่มในส่วนของ เอ่อเป็น muff Royal Paion หรือ Royal Panthera ก็ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกัน damage เหมือนกันเพราะว่ามันไม่ตรงสายแต่ damage ที่ได้มาคือค่อนข้างใกล้เคียง อีกอันหนึ่งที่ผมจะ ใส่เข้ามา คือเนี้ยในส่วนเนี้ยผมจะใส่ Blast Ring เอา อี เอ็กซ์ พี นี้จะขาดเรื่องเจาะเกาะเจาะเกาะเนี่ยจะมาใส่ตัวนี้เลย ตัว Squirrel Ear Hat นะครับ ถ้าท่านใดไม่ซีเรียสนะครับ Squirrel Ear Hat ใช้ได้ครับ หรือจะเป็นคนไหนที่เล่น เจ เน อยู่แล้วจะมีหมวกหมวกบวกสิบสามเออ เจ เจ Cap ครับใช้ตัวนั้นก็ได้ ถ้าบวกสิบสามมันจะได้เจาะเกาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ ถามว่า Lion's Howl เวลดีไหม มันคือ Rampage Blast เวอร์ชันย่อส่วนครับ แต่ข้อเสียของมันคือ ข้อเสียของมันคือมันจะมีหลอดครับ เพราะว่ามันเป็น skill ที่ใช้ variable cast time นะครับ damage แรงมากครับ ถ้าถ้าบิวของ แต่ถ้าเราใช้ของสายเมื่อกี้นะ ใช้เป็นของ Rampage Blast เมื่อกี้นะครับ ถ้าใช้ของเป็นของ Rampage Blast เมื่อกี้นะเอามาเล่นได้ไหม Lion's Howl เล่นได้ครับ damage มันสามแสน damage ในขณะที่ Rampage Blast นะครับหนึ่งล้านครับ ในของชุดเดียวกัน Rampage Blast ล้าน แต่ Lion's Howl คือสี่แสนห้าแสนนั่นคือเหตุผลว่าถ้างบน้อยไป Rampage Blast ครับ แต่คุณจะเสียอ่า advantage ในเรื่องของการ อี เอ็กซ์ พี Boost ครับ ถ้าคุณมีของอยู่ ผมแนะนำให้ไป Lion's Howl ครับ